สวัสดีค่ะวันนี้พี่พิมพ์นะคะจะมาสอนทำขนมครกนี่ของที่พี่พิมพ์ทำเสร็จแล้ว นี่นะคะ พิมพ์นะคะจะมาทำขนมครกเห็นไหมที่พี่พิมพ์รีบทำเพราะว่าไฟมันแรง ว้า
ขนมครกทำยากไหมคะ
ทำยาก
ทำยากเหรอแล้วทำไมพี่พิมพ์ทำได้ล่ะคะ เรามีแป้งอะไรคะเดี๋ยวนี้สมัยนี้เป็นไงคะแป้งสำเร็จรูปมีไหมมี แล้วเราก็มีเตาขนมครกอันนี้เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าเตาทอดอะไรนะทาริยากิหรือไม่ก็เป็นอะไรไข่นกกระทาได้ไหม ได้อะพิมพ์แป้งเราใช้แป้งสำเร็จมาทำอะไรคะ
ทำขนมครก
ก็ละลายกับน้ำ แล้วก็ส่วนกะทิดูเราใช้กะทิขวด นะแล้วก็มีต้นผักชีที่คุณตาปลูกไว้กับต้นหอมบ้านโน้นผมมาหยอดอุ้ยอย่างเร็วเลย ให้พี่มดช่วย แล้วส่วนไอ้น้ำมันทากระทะเราใช้อะไรคะใช้อะไรบอกยายสิ นี่ เอาเนยทาขนมปังนี่ละ นะปิดฝาเตรียมแคะโอ้โหเสร็จเลยกระทะเดียวเสร็จเลยเค็มทั้งกระทะไอ้ก็ดู เอาฝามาปิด อ้าว
แต่พี่เป็นคนแคะ
นั่งรอสักอึดใจ
ไม่ใช่ผักชีเหรอ
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอะไรนะคะพิมพ์เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ผัก
ใช้กะทิตัวนี้
มันยังไม่หมดมันยังไม่ได
แล้วดูเนี่ยคะนี่แป้งขนมครกสำเร็จรูปแล้วนี่ก็ใช้น้ำตาลทราย
้
หน้าแดงนั่งรอแคะนะคะ
โอ้
ดำไหมเลย นะคะ เราต้องให้แป้ง สุกสักหน่อยแล้วค่อยเอากะทิใส่ แล้วนี่ก็ไฟแรงเกินไปเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งเก่งมากพี่พิมพ์เก่ง
ใช่
พี่พิมพ์แคะได้แล้ว นะ เป็นไงคะรสชาติเป็นไงคะคุณพิมพ์ ไหนอ้าปากสิระวังน้ำมันร้อน ทำฟินหน่อยสิโอ้โห อร่อยมากเลยนะคะ ฝีมือพิมพ์ ค่ะเมื่อกี้ไฟมันแรงเกินไปเราทำช้าโอ้โหฟินฟิน ทำอีกรอบหนึ่งไหมคะ
มันกินสลามหมดเลย
<laughs> เนี่ย นมครกนะคะนมครกของพิมพ์แต่รูปร่างมันประหลาดประหลาดนะคะเตรียมพร้อม
แต่ตอนนี้เสื้อพี่มันก็เปื้อนหมดเลย
<laughs>
ดูสินะคะ หนุ่มพกเป็น
อ้าวชุดต่อไปเตรียมเอาเนยลงค่ะเปิดไฟแล้ว
นะอยากเอาเลยลงไหม
เอาเนยให้น้องอ่ะลงค่ะคุณพิมพ์ทำ ขอบคุณใช้น้ำมันพืชแล้วเราก็ไม่ใช้น้ำมันหมูเราใช้เนย พอดีซื้อเนยมาทาขนมปัง พิมพ์ก็ชอบอบขนมปังแล้วก็ทาน้ำผึ้งให้คุณยายทาน
แต่ไม่ชอบน้ำผึ้งนะคะพี่
พี่พิมพ์ไม่ชอบน้ำผึ้งพี่พิมพ์ชอบอะไรคะ นมกับอะไรคะเนยโอ้โหเหลืองอ่อยเลยคุณพิมพ์ คุณพิมพ์หยอดเอียง
มันใกล้จะหมดแล้วว่า
เอียงค่ะเอียงค่ะรอบนี้ค่ะรอบนี้ เอียงค่ะพี่พิมพ์เอียงเอียง เหลือหลุมไหนยังไม่ได้หยอดเอาเร็วเร็วเร็วอีกหลุมหนึ่ง นะคะถ้ายังเหลือพื้นที่หลุมอีกหลุมหนึ่งเนี่ยว่างเนี่ย
แต่ เนี่ยเหรอ
ค่ะ
เนี่ย
หลุมริมนู้นริมนู้น
นี่เหรอ
หมดยางอ่ะเติมเติมเติมอ้าว
เทเลย
ค่ะค่ะอันไหนน้อยเอาเทเลยโอ้โหเทเลย ค่อยๆเทเท
อันไหนน้อยนะคะ
คุณพิมพ์ดูอ่ะตอนนี้ไม่ต้องพิถีพิถันแล้วค่ะเอาละจับถ้วยเทแล้วเอามาต่อไปนะคะ ต่อไปเดี๋ยวก่อนนะคะเทเอานี่นี่เอาน้ำกะทิใส่นี่ตักใส่นี่ เอาละทีนี้เอาต้นหอมกับผักชีที่บ้านคุณตาเขาปลูกไว้เราก็ปลอดสารพิษก็โรยนิดหน่อยโรยนิดหน่อยเอาละทีนี้คุณพิมพ์ตักค่ะ
เขาเป็นคนเอง
ได้ละได้ละคุณพิมพ์ตักหยอดได้เลยแห้งแล้วแห้งแล้ว หยอดอย่างละนิดละหน่อยเร็วๆค่ะลูก
เดี๋ยวเราจะหน่อยแบบนี้เหรอ
โอ้โหหอมต้นหอมคุณตานี่หอมจังเลยผักชีนี่ไม่มีสารพิษด้วยหยอดอันอื่นด้วยสิคะเดี๋ยวเค็มเป็นอันอื่นไม่ได้แล้วเร็วๆเข้าค่ะ
ใช่
พออย่างนิดละหน่อยให้ทั่วทุกหลุม
แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ
จะหมดอยู่แล้วค่ะ
ค่ะค่ะ น่ามีหลุมหนึ่งที่ยังไม่ได้ใส่เลย
ไหน เนี่ยเหรอ
ค่ะ
จับช้อนเลย ลา
นั่งรอร้องเพลงรอ ไหนไหน ใช่ไหม กรอบยังอ่ะเอาฝาวางไว้เหมือนเดิมค่ะลูก เดี๋ยวต้องอยู่ใน เด็กๆคะอันนี้มันร้อนนะคะต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ใช่ไหมคุณพิมพ์
ผู้ปกครอง
โอ้ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองโอ้โหนี่ฟินมากอันนี้เย็นแล้ว
ทำไมไอติมเลยอ่ะ จริง
เหรอมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงบอกยายสิคะ
พอรู้พี่พอนี่ไหมเขากินไอติมมะม่วง
เหรอแล้วมันเป็นรสชาติเป็นไงมัน หวานหวาน
ไอติมมะม่วงเอาไปแช่แข็งเป็นน้ำแข็งก็สอบมาเป็น กัดไปกินเปลือกได้เลยอร่อย
แต่ตอนนี้น้องพิมพ์กินอะไรบอกยาย
ก็ไม่รู้
ขนม
ขนมครก
ใช่ไหม ใช่เชลไม่เคยชิมเลย
อย่าไปบอกน้องเพชรนะเดี๋ยวเพชรรู้
ตอนนี้
เดี๋ยวน้องเพชรก็จะมาดุพี่พิมพ์อีก
น้องพีชอยู่ไหนเนี่ย
บ้านนู้น
ทานไม่ได้นะเพราะว่าอะไรมันจะติดฟันใช่ไหมคะดูฝีมือโอ้โห
โล
น่า ดูฝีมือคุณพิมพ์
เฮ้ยอันนี้ไม่ได้
ได้สิคะได้แล้วสุกแล้วกะทิมันสุกแล้ว
ไม่ได้
มันแห้งแล้วค่อยๆแคะโอ้ยขนมครกคุณพิมพ์
อันนี้น่าจะเป็น20 อันละมั้ง
ค่ะค่ะเก็บเก็บเก็บเสร็จแล้ว แล้วเราก็ปิดไฟนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยชุบน้ำมาเช็ดเครื่อง นะเครื่องทำขนมครก อันนี้หาซื้อเตาอย่างเงี้ยหาซื้อได้ใน Lazada นะอันละ300 กว่าบาทนะคะถูกมาก
สีม่วงสีฟ้า
เอาใหม่ค่ะมีสีอะไรบ้างนะคะ
สีเหลืองสีแดงสีม่วงสี
แล้วแต่เราจะชอบ
ชมพูสี
ใช่ไหมคะแล้วแต่เราจะชอบอ่ะเราก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็รับประทานกันอ่ะพิมพ์ไปแล้วจะจบคลิปแล้วค่ะ
เดี๋ยวตอนที่พี่พิมพ์กินขนมครกหมดแต่พี่พิมพ์จะไปรีวิวกล้วย ขนมครกของพิมพ์ดาอร่อยอร่อย <laughs>